ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะก่อนที่ท่านผู้ปกครองจะชวนน้องๆดูวิดีโอการสอนของคุณครูกับใบงานนะคะ ก่อนอื่นคุณครู Kru Joy ขอแนะนำก่อนว่าเราจะต้องทำอะไรก่อนหลังนะคะ เพราะว่าถ้าอยู่โรงเรียนเนี่ยจะมีเด็กๆทุกคนเนี่ยคุณครูจะออกแบบการจัดกิจกรรมที่เป็น pattern ว่าเด็กต้องทำอะไรก่อนหลังนะคะ เพราะว่าเด็กในวัยนี้เนี่ยอยู่ได้สักแป๊บสมาธิก็จะหลุด ฉะนั้นเราจะมีกิจกรรมหลาย ๆ อย่างสลับกันไปนะคะ ในช่วงแรก Kru Joy อยากให้ผู้ปกครองเปิดกิจกรรม Circle Time ให้เด็ก ๆ ก่อน กิจกรรม Circle Time คืออะไร กิจกรรม Circle Time ในชั่วโมงของ Kru Joy ก็จะเป็นการเริ่มต้นสิ่งที่เด็ก ๆ ต้องรู้ซ้ำย้ำทวนทุกวันนะคะ Kru Joy จะเริ่มจากการร้องเพลงทักทาย Hello, how are you today นะคะ เสร็จแล้ว Kru Joy ก็จะถามเด็กๆว่า How do you feel today? How are you today? นะคะ ผู้ปกครองก็สามารถเปิดวิดีโอชุดนี้ได้ที่ Kru Joy สอนเรื่องของ feeling ไปนะคะ พอเสร็จแล้ว เราก็จะมาถามถึงสภาพอากาศโดยทั่วไปว่า เออวันนี้เนี่ยอากาศเป็นยังไง Kru Joy ก็จะชวนเด็กๆ look up at the sky, look at the sky, look outside นะ ดูแบบนี้นะคะ แล้วก็จะให้เด็กๆตอบนะคะ ที่โรงเรียนเราจะทำแบบนี้นะคะค่ะ พอได้จากอารมณ์ feeling แล้วได้ weather แล้วต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ There are 7 days of the week นั่นเองนะคะในส่วนของเดือนเนี่ย เดี๋ยวสัปดาห์หน้า Kru Joy จะเอามาสอนเด็กๆ สัปดาห์นี้ขอเป็นเพลงวันก่อนนะคะค่ะ ต่อไปจะเป็นเรื่องของ shape นะคะ หลังจากที่คุณพ่อคุณแม่เปิดเรื่องของ feeling เปิดเรื่องของ weather เปิดเรื่องของ day of the week แล้ว ก็จะมาถึงเรื่องของ shape นะคะ สิ่งเหล่านี้คือ circle time ซึ่ง Kru Joy สอนทุกวันทุกเช้าก่อนที่เราจะทำกิจกรรมกันนะคะ เพราะว่าเด็กอนุบาลจะต้องย้ำทุกวันนะคะ triangle นะคะ ซึ่งในสัปดาห์นี้เนี่ย Kru Joy สอนอยู่ด้วยกัน 3 รูปทรงนะคะ ก็คือวงกลมนะคะ circle วงรี oval แล้วก็สามเหลี่ยม triangle นะคะ คุณพ่อคุณแม่สามารถเปิดเรียงตามนี้ได้ก่อนที่น้องๆจะทำแบบฝึกหัดในแต่ละวันทุกวันได้เลยนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บพอหลังจาก shape เสร็จจะเป็นกิจกรรมของการนับ counting กับ number นะคะ เป็นชุดนี้ซึ่งในสัปดาห์แรกนี้ Kru Joy ใช้ number 1 ถึง number 5 ก่อนนะคะ แล้ว Kru Joy ก็ ชวนเด็กๆฟัง นิทานภาษาอังกฤษเรื่องปลาของ Kru Joy แล้วก็ให้เด็กๆลองนับเพิ่มนับลดจากปลา4ตัวนี้ด้วยนะคะ Kru Joy อยากให้คุณผู้ปกครองเปิดซ้ำแบบนี้ทุกวันนะคะ ตั้งแต่เรื่องของ feeling เรื่องของ weather เรื่องของ day of the week เรื่องของ shape แล้วก็ number นะคะ และเดี๋ยว Kru Joy จะมีนิทานที่ Kru Joy จะเล่าให้เด็กๆฟังประกอบกับ เพลง ซึ่งในเพลงตอนนี้ Kru Joy คิดใน 4 สัปดาห์นี้ Kru Joy จะใช้ธีมเพลง Nursery Rhyme ในการสอนนะคะสำหรับสัปดาห์แรกเนี่ย Kru Joy จะใช้เพลง Beehive Here is a Beehive นะคะของ Super Simple Song ประกอบกับแบบฝึกหัดของ Kru Joy Worksheet ของ Kru Joy มีทั้งหมด 5 วันก็คือวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะก่อนที่จะทำแบบฝึกหัด รบกวนคุณพ่อคุณแม่เปิดวิดีโอซ้ำการสอน Circle Time ของ Kru Joy ก่อนทุกวัน เสร็จแล้วให้เปิดวิดีโอการทำแบบฝึกหัด เอาแค่วันละ1แบบฝึกหัดพอนะคะ เพราะว่ายังมีวิชาของครูปอย ยังไม่มีวิชาของครูการอยู่นะคะ ที่เด็กๆจะได้ดู สรุปแล้วใน1วัน คุณพ่อคุณแม่ควรจะหาช่วงเวลาไหนก็ได้นะคะที่เหมาะสมกับทั้งคุณพ่อคุณแม่เองและกับน้องเองเนี่ย ทั้งของครูปอยครูการและ Kru Joy นะคะ Kru Joy แนะนำให้แยกกันทำของครูปอยเสร็จปุ๊บ พักก่อนทำกิจกรรมอื่นก่อนแล้วทำของครูการหรือของ Kru Joy คือของใครก็ได้ทำของใครก่อนก็ได้แล้วแต่นะคะ แต่ควรจะมีเวลาพักนะคะโอเค นี่ก็เป็นการแนะนำกิจกรรมของ Kru Joy ค่ะ ก็ขออีกอย่างหนึ่งผู้ปกครองรบกวนท่านผู้ปกครองอัดวิดีโอระหว่างการ เรียนของน้องๆด้วยนะคะ การทำกิจกรรมด้วยเพราะว่าครูจะได้ดูครูจะได้ประเมินนะคะ ในการทำใบงานแต่ละชิ้นเนี่ย พยายามให้เด็กๆทำเองนะคะ ไม่จำเป็นต้องจับมือเขียนในชั่วโมงของ Kru Joy นะคะ ส่วนในของครูปอยและครูการนั้น ก็จะอยู่ที่ว่าครูแต่ละคนเขาต้องการจะให้ผู้ปกครองช่วยแบบไหนนะคะ ของ Kru Joy ก็คือฝากไว้ว่าเน้นให้เด็กทำเอง ตรงไม่ตรงเป็นยังไงอ่ะให้ทำเองหมดเลย แล้วเดี๋ยว ถ้างานเสร็จในวันศุกร์ขอรบกวนให้ท่านผู้ปกครองถ่ายรูปใบงานแล้วส่งกลับมาทางไลน์ให้ Kru Joy ด้วย เดี๋ยว Kru Joy จะฝากไลน์ไปที่ครูปอยอีกทีนะคะ เราจะส่งงานกันทุกวันศุกร์นะคะ ถ่ายรูปส่งพร้อมวิดีโอและงานทุกวันศุกร์นะคะ เพราะว่า Kru Joy และคุณครูเนี่ยจะต้องทำการตรวจงานและคอมเมนต์งานเด็กๆ และเราจะต้องอัดวิดีโอคอมเมนต์งานของเราส่งคืนให้เด็กๆด้วย เพื่อกระตุ้นให้เด็กๆมีความตั้งใจเรียนตั้งใจทำงาน Kru Joy เข้าใจค่ะเวลาอยู่บ้านมันจะค่อนข้างยากหน่อยนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ภาวะโควิด เราก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ